เป็น หินที่เขานำมาจาก มูลคันธกุฎี กองไว้เยอะ บริเวณ กุฏิของพระสงฆ์ เป็น บริเวณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นกเยอะกัน บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มองเห็นก็ตัน ธรรมเมกสถูป สถานที่แสดงธรรม ของพุทธเจ้า ด้านหลังก็จะเป็น กุฏิของพระสงฆ์กุฏิของพระสงฆ์ เป็นบริเวณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่เมืองพาราณสี นี่ก็เป็นพวก อิฐ เรื่อง หินทรายที่เขามาจาก สถูปมาจากมูลคันธกุฎี ของพระพุทธเจ้าก็จะมาวาง เยอะมากครับ ที่ บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นี่เป็นที่ ที่พัก เป็นกุฏิของ พระสงฆ์ บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็น ธรรมิกสถูป ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสี นี่เป็น ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี ความสำคัญ เป็น ความยิ่งใหญ่ของ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี เป็นสถานที่มีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ เป็น บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี มีความยิ่งใหญ่จะมีกสถูป ป่า อิสิปตนมฤคทายวัน ที่ พาราณสี
लगा दिए पत्थर
ในครั้งก่อนก็มีความเจริญรุ่งเรืองสมัยนี้ก็ เป็นโบราณสถาน เป็น ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี